สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑามาศพิมพูนะคะ ชื่อเล่นชื่อดีมค่ะ อายุ 26 ปี มาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ ปัญหาเดิมคือเป็นคนไม่มีหน้าอกเลยค่ะ แล้วก็แบบใส่เสื้อผ้าไม่สวยเลย ไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ หน้าอกเล็กมาก แล้วมีหลายคนที่แบบแนะนำให้ทำหน้าอกเลย หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าแบบทำหน้าอกกับโรงพยาบาลเลอลักษณ์แล้วแบบหน้าอกสวยมาก ก็เลยตัดสินใจทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ วันนี้มาตรวจหลังทำหน้าอกครบ 1 เดือนค่ะ รู้สึกว่าแบบใส่เสื้อผ้าสวยมากขึ้น แล้วมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ เปลี่ยนบุคลิกภาพไปเลย หลังจากผ่าตัดก็ไม่รู้สึกเจ็บมากค่ะ หน้าอกที่ทำนะคะก็คือ 450 ซีซีค่ะ เพื่อนทุกคนเลยหลังจากที่อัพรูปคือแบบส่งคอมเมนต์มาคือแบบปังมาก สวยมาก
Okay.
หน้าอกสวยมากค่ะ ไม่เสียใจจริงๆที่แบบตัดสินใจทำหน้าอก แล้วก็เลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์รู้สึกว่ามันมีความมั่นใจมากขึ้น คือแบบมันเปลี่ยนบุคลิกภาพไปเลย แล้วชอบมากๆค่ะ ผ่าตัดหน้าอกได้แบบสวยมากเหมือนธรรมชาติเลยค่ะ ชอบมากๆค่ะ คือแผลเล็กมาก ตั้งแต่ดีมมาโรงพยาบาลครั้งแรกนะคะ คือแบบเห็นโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลสวยมาก โรงพยาบาลใหญ่แล้ว เครื่องมือการแพทย์คือทันสมัยมาก ทำให้ดีมรู้สึกว่าในการทำศัลยกรรมที่ดีมทำไปคือแบบดีมรู้สึกปลอดภัย ใครนะคะที่สนใจจะทำหน้าอกนะคะ จะแนะนำโรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยค่ะ เพราะว่าปลอดภัยมาก แล้วก็ทำออกมาทรงสวย ไม่จับเป็นก้อน ไม่เป็นผังผืด ดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ ถ้าทำแล้วปังแน่นอนค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์